นี้มาในช่วงแหลงสะกิดค่ะตอนนี้นะเขามีการประกาศเลื่อนเก็บค่าเหยียบแผ่นดินของนักท่องเที่ยวเป็น1 มกราคมปี67แล้วนะคะรายละเอียดเป็นผือติดตามได้ในช่วงของแหลงสะกิดสะกิดข่าวค่ะ
แรงสะคิดสะกิดข่าวค่ะ
แรงสะคิด สะกิดข่าว ประกาศเลื่อนเก็บค่าเหยียบแผ่นดินของนักท่องเที่ยวเป็น1 มกราคม 2567 ด้านรัฐมนตรีท่องเที่ยวก็หวังขยายเวลาเปิดผับถึงตี 4จ้า สวัสดีจ้า ตอนนี้นี่นะต้องบอกว่ามีการประกาศเลื่อนเก็บค่าเหยียบแผ่นดินของนักท่องเที่ยวเป็น1 มกราคม 2567 แล้วก็ขณะเดียวกันรัฐมนตรีท่องเที่ยวเนี่ยนะเขาก็หวังจะขยายเวลาการเปิดผับไปจนถึงตี 4เขาย้ำว่าศึกษามาแล้วเป็นทางบวกเพิ่มนักท่องเที่ยว5 ล้านคนรวมถึงดึงเศรษฐกิจลบมาคึกคักจ้าซึ่งเรื่องนี้นี่นะนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้เปิดเผยว่าในการประชุมหารือแนวทางปฏิบัติการจัดเก็บค่าธรรมเนียมการท่องเที่ยวภายในประเทศของนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือที่เราเรียกกันว่าค่าเหยียบแผ่นดินเขาได้เห็นชอบให้เลื่อนเก็บค่าเหยียบแผ่นดินของนักท่องเที่ยวเป็นวันที่1 มกราคม 2567 ซึ่งจากเดิมนี่นะที่จะเริ่มเก็บตั้งแต่วันที่1 มิถุนายน 2566 หลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลชุดใหม่ที่จะต้องมาดำเนินการต่อสำหรับการจัดเก็บค่าเหยียบแผ่นดินนี่นะจากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าไทยเขาก็จ่าย150 บาทถึง300 บาทโดยช่องทางทางอากาศก็โยเท300 บาทต่อคนส่วนช่องทางบล็อกเนี่ยนะแล้วก็ทางน้ำโยเท150 บาทต่อคนแล้วก็ต่อหนโดยยกเว้นการจัดเก็บค่าธรรมเนียมสำหรับผู้หนังสือเดินทางเพื่อการทูตกงสุลหรือว่าการปฏิบัติราชการผู้ที่ได้รับอนุญาตให้ประกอบอาชีพในประเทศไทยหรือว่าหนังสืออนุญาตให้คนต่างด้าวทำงานในราชอาณาจักรเป็นการเฉพาะตามที่กระทรวงแรงงานเขากำหนดผู้โดยสารผ่านทารกแล้วก็เด็กอายุไม่เกิน2 ปีและก็บุคคลอื่นตามที่คณะกรรมการททช.เขากำหนดนั่นแหละจ้า ขณะที่การย้ายเวลาเปิดผับถึงตี 4นะหลังจากกระทรวงการท่องเที่ยวเขาได้ทำการศึกษามาเรียบร้อยแล้วเป็นปัจจัยบวกสนับสนุนให้จำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก5 ล้านคนหรือว่าคิดเป็น 25% ของ20 ล้านคนของจำนวนนักท่องเที่ยวในปี66แล้วก็ดันรายได้เพิ่มขึ้นเลยอีก 25% ซึ่งก็คาดว่าจะมีการใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีก 6.25 ล้านล้านบาทเพื่อสนับสนุนให้มีรายได้รับมา 80% ของรายได้ปี62ได้ตามที่วางเป้าหมายไว้นั่นแหละจ้าเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เราก็ต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เขาจะมาเที่ยวให้กับบ้านเรานะจ๊ะ บ๊ายบาย